ครับผม
โอ้ย แดงทั้งโพน
พุ่นครับ ว่ามัน 100 ดอกเด้อ
โอ้ย สุดยอดเลย
พุ่นครับ
ปาดโถ ปาดโถ สุดยอดเลย เห็นบ่
โอ้ย โอ้ย ฮอดพุ่นเลยครับ
แดง แดงจึ้ง
พุ่นเลยครับ พุ่น ทั้งพุ่นก็มีเด้ พุ่น
ข้างหลังสะเดือนกับแม่นพุ่น
เอ้ย
ปาดโถ หลายอีหลี
โอ้ย หลายเนี่ย
เอา ลงกันไกลๆ ครับผม
เอา อย่าเป็ดนอนลง
ให้คือบ่เห็น
แดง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 
เอาหน้าใส่เห็ดนะ โอ้ย บัง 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 โอ้ย ครับ มื้อนี้ขึ้นเขาสูงเด้อครับนี่ ครับ คุณแพ้เป็ดครับผม สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ครับ
มื้อนี้ก็พวกเรามาพาลูกเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้ะ
ปิดร้านได้สองสามมื้อแล้วเนาะครับ
บ่ได้ขายของเนาะ
ก็
ช่วงหน้าเห็ดเนาะ อีก
หน้าเห็ดเพิ่น
เขาสูงเด้อจ้ะมื้อนี้
เขาสูงบ้านจรัสเด้อครับผม พิกัด
อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์เนาะ นี่
ครับ นี่ก็พ้อเห็ดเลยเด้อครับ กอแดงหลวงเด้อครับ ดอกแรกของปี 67 ครับผม หมานๆ ครับ
ดอกแรกแหกหมานเนาะ
นี่ครับ
เข้ามา
สองดอกเด้อครับ นี่ครับ ดอกแรกอีหลีเลยครับ นี่สองดอกนี่
งามเนาะ
ใหญ่ โอ้ย ละโงกใหญ่กับบ้าน
พูน พูน ข้างหลังกับบ้าน
ลุยครับ เอาบาดนี้ลุยเลย
อุ้ย จักดอกเด้อพี่น้อง
อ๋อ คนเก็บสองคนเด้อครับ ลุยเลย
เอาเบิ่ง บ่มี บ่อยาก
น้องเอ้ย บ่อยากพากย์หนังผีขี้คร้านหอนครับ
ยืนงงในดงเห็ดละวันนี้
อาด เบิ่งเนี่ย พิเศษเรียงรายไปเลย
ยืนงงในดงเห็ดเลยมื้อนี้
เบิ่งกันยาวๆ เลยเด้อครับคลิปนี้ อลังการงานสร้างแฮงครับผม
ฝากกดติดตามให้เด้อจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับผม
นาวาพาลุยจ้า
กลับมากับอีสานบ้านนาพาลุยเด้อครับ เฮ้ย กำลังเห็นนะครับผม
อันนี้ขึ้นล่าเลย
ละโงกแดงอีกต่างหากนะเนาะ
แม่น
สีสันสดใส
โอ้ย สีสัน มึงเนี่ย เหลืองก็เห็นแล้ว ขาวก็เห็นแล้วครับ แต่ว่านี่ อุ้ย
แดงจง ละโงกที่หายากที่สุดเด้อครับผม
โอ้ย หายากแฮงเด้อ
หายากที่สุด
หายกว่าลิปสติกเลยครับผม
ทาปากไปเลยนะ
อ้าย ลิปสติกแล้วนี่ แบบนี้เนาะ
โอ้ย มันสิงามแฮงเอาแท้
เนาะ
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นครับ
กำลังเก็บนี่ล่ะ
ครับ แดงดงครับผม ขาคนสีลายๆ แบบนี้
โอ้ย เนาะ
สุดยอด
พูด นี่
เป็นโลของ
แดงเบิด
นี่จ้ะ มาดู
ป๊าด เต็มกระตาหม่องกล้อง
อุ้ย
ปูน
คุณน่ะ
เยอะ
โอ้ย สุดยอด
โอ้ย พ้อเห็ดละโงกแล้วเด้อครับผม
ถังเลย
คุณครับ
แถวเลย
เอา โอ้ย งามแฮงครับพี่น้อง ดอกบานเพิ่นเด้อครับนี่
อ้าว
สามดอก
ห้าดอกเนาะ
ห้าดอก
ดอกจูมห้าดอก ได้เทิงละโงก
ได้เทิงละโงก
ได้เทิงขาลายเนาะ
ขาลายสิเต็มตาเลยเด้อครับ ผ้าอยู่ในหลัง เก็บ เก็บเลย ครับ เป็นแถวเลยครับผม ทั้งหัวใจเป็ดเลย
มาบ่ทัน
มาบ่ทันเพิ่นบานเบิดครับผม
บานเบิด
จุ่มก็มีเด้อครับนี่
เก็บเลย
โอ้ เก็บเลย
เอาออกเบิด
เอาแต่ตัวจุ่มเลยยาย ตัวบานบ่ต้องเอา เอาไว้เฮ็ดเสื้อเลย บานเบิดครับผม คุณ มึงครับผม
โอ้ ขาวดอก
คุณ หัวขาวเนาะ
ดอกเดียว มาอยู่กับสีส้ม
โอ้ย ละโงกเหลืองเด้อครับ
เหลืองหลายดอก
สาม สาม
ดอก
เขาสูงเด้อครับ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อครับผม เดี๋ยวมึง
มื้อนี้บ่ได้ไปส่องสะงำเด้อจ้ะ
ครับ
เอาเด้อ
ขาวเด้อ
ทั้งขาวทั้งเหลืองทั้งขาลายเนาะ มื้อนี้เนาะ
ทั้งเผิ้งขาลายเด้อครับ
หลายอย่างเนาะ
ครับ หมานแฮงมื้อนี้ ขนาดเอาเหมือดเต็มตาเมื่อแล้วครับผม
เลือกเอาเนาะ
เลือกเอา โอ้ย พี่น้องมาเบิ่งเด้อครับ เห็ดเขาสูงเด้อครับผม พุ่นครับพุ่น โอ้ย เป็นร้อยๆ ดอกครับผม
โอ้
นี่ครับ พุ่น เห็ดเป็ดครับ เอ้า พุ่น แม่นหมดเลยครับ
ได้บ่
อู้ หลายแฮง แต่ว่า โอ้ มาบ่ทันเพิ่นเนาะครับ ได้ส่วนหน่อยเด้อครับนี่
บ้านผิดหมดแล้ว
เอาบ่
ปาด
พูดก็พูดไปสอดพูดพูดพูด
พูดนะ เป็นแถวเลยครับ
มันสิเละเลย
ครับ โอ้ย เห็ดเผิ้งขาลายเลือดเด้อครับ ครับ
ดอกหนึ่ง
กินแซ่บกินหวานเด้อครับ เห็ดชนิด
เขาสูงด้วยจ้ะ โอ้
เอาบ่ได้ก็อย่าเอาเด้อ
มากับอีสานบ้านนาเด้อจ้ะ
นั่น นี่ นี่ แน่นอนเพิ่น
โอ้ย เห็ดเน่าถิ่มเบิดเนาะ
เห็ดเน่าหมด
โอ้ เสียดาย
ครับ มาบ่ทันเนาะ
มาบ่ทันจ้อ
แต่ว่าเขาสูงเอาบ่ได้ดอกครับ เข้าไปก็เปื่อยเบิด คันจะว่าอยู่ใกล้ๆ บ้านพอเอาอยู่
โอ้ ดอกน้อย
เบิ่งเนี่ย โอ้ย หมู่นี่
โอ้ย แต่เสียดายเนาะ
โอ้ย ขาลายเลือดเด้อครับนี่ เบิ่งเนี่ยครับ พุ่น พุ่นเป็นแถวเลยครับผม แม่นเบิดเลยครับผม พุ่น โอ้ หลายแฮงยาย พุ่น พุ่น
เอาได้
พุ่น
พุ่นในป่าพุ่นเต็ม
แม่นเบิดเลยพุ่น โอ้ย เป็นขาวๆ เลยครับ เก็บเลยยาย เก็บ เก็บก่อน เก็บก่อน นั่น
บานเบิดเนาะ
โอ้ย บานหมดเลย ครับ
เต็มตาเลย
ปาด เบิ่งเนี่ยพี่น้อง เผิ้งขาลายเลือดจะได้คักแน่เลย นี่เขาดงครับผม
ดงกับบ้านเนาะ มาบ่ทัน
โอ้ย มาบ่ทันเลย
มาบ่ทันใจเจ้าเลย
นะ เอาเสื้อให้เสื้อเลย เอาดอกเอาได้เลย
ดอกดำเบิดแล้วพ่อใหญ่
เพิ่นก็ดำจังซั่นล่ะ
ดำแห้งนะเบิด
นี่ นี่ครับ เป็นแถวเลยครับผม โอ้ย หลายแฮงเลยพี่น้องเอ้ย จะสิว่าจังไดนี่ มือภาคหนังผีขี้คร้านหอนครับผม พุ่น พุ่น โอ้ย ก็พอไปเบิด
ได้เลย โอ้ย
ก็ได้บ่ พุ่นครับ เบิ่งเข้าไปในในให้ตะหลายครับผม
โอ้
เก็บเบิ่งยาย พอเอาได้ก็เอาไป ไปแกงนี่ โอ้ย เอาบ่ได้ เอาบ่ได้เลยครับ
บ่ บ่ บ่
เอาเบิ่งเนี่ยครับ เห็ดเขาสูงเด้อครับนี่ เขาเบิดเลย เอาบ่ได้เด้อครับนี่ เอ้ย มึงยายเป็ดเก็บเห็ดเขาสูงเด้อครับ เห็ดเฒ่ากว่าคนครับผม แต่ว่าหนุ่มๆ ก็ยังมีอยู่เด้อ
เฒ่า
ขาลายเลือดเด้อครับ พวกนี้กล้องยินพูนนี่ครับ
เด้อ เป็นตาเสียดาย
ถ้าแม่นว่าอยู่ใกล้ๆ บ้านเนี่ยเนาะ ย่างไป 10 20 โลครับผม พุ่นครับ เต็มไปเบิดครับ
โอ้ย
พุ่น ขาลายเลือดเด้อครับผม พุ่น เป็นแถวเลยครับ
พุ่น คันบ่เฒ่าเนาะ
คันเพิ่นบ่เฒ่านี่เอาไปบ่เบิดอะครับ ได้เมือแล้วปะนี่ เข้าป่ามาบ่พอ อันนี้เลยครับ บ่พอกิโลเลยครับ เข้าป่ามานี่
เนาะ
คันแม่นว่าเพิ่นบ่เน่าบ่เฒ่านั่นบอกว่า ในเมือเลยครับ พอบ่มีแนวใส่ครับผม นี่ ยังน้อยๆ อยู่ก็มีแล้ว เลือกเอาเนาะ เลือกเอาเนาะ
เลือกเอา บ่ได้เด้ โอ้ ใส่เนาะ
โอ้ย ขาลายเลือดเด้อครับนี่ ดอกงามๆ เพิ่นครับ
โอ้ย มันเก็บเห็ดมันคักเด้อมัน
โอ้ย เห็ด นี่คันแม่นว่าเอาหมดนะครับ ดอกบานๆ เพิ่นนี่บ่ทันเฒ่าดอกครับ นั่นๆ เนาะ นี่ทั้งสองดอก
แม่น
เต็มจุ่มเลยครับผม
นี่ นี่
พุ่น พุ่นนั่นติดมือกระไตมือกับแม่น
แม่น นี่ โอ้ย เก็บเห็ด
โอ้ย ขาลายเลือดอย่างเดียวเลยเด้อครับนี่ผม
มาอีสานผ่านนาพาลุยเนาะ ดาวเดือนบ่าวฝน ม่วนขนาด
สองทีมเด้อครับผมนี่ สองช่อง
สองช่อง
คนอวัดพาลุยเด้อครับ ฝากในเด้อครับพี่น้อง เขาสูงเด้อครับ บ้านจรัสครับผม
โอ้ย ลำบากแฮงพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ด
แต่ว่ายาง 10 กิโลเลยครับผม เอา เก็บเลยยาย พอแล้วเด้อ เห็ดเผิ้งดำเด้อครับ
ดำเด้อ
หวานแซ่บเด้อครับนี่ น้ำดำครับ
สองงามบ่ค่อยมีเด้อจ้ะ
เห็ดชนิดใหม่เนาะ มาเขาสูงบ้านจรัสเด้อครับผม ของดำๆ นี่แซ่บเบิดซุอย่างครับผม
เสียบเนาะ ของดำ
ของดำนี่แซ่บเด้อครับ แซ่บทุกอย่าง ปวกเด้อ ใช่ ระวังปวกเด้อ เต็มเลย นี่ ในไก่ใหม่ก็แม่น งัดปวกเด้อครับ อุ้ย เผิ้งดำเด้อครับ นั่นเหยียบแล้ว เหยียบแล้ว เหยียบเห็ดแล้ว
เหยียบออกแล้ว
นั่นนี่
แล้ว ติดมือ
นี่เห็ดดำ
อุ้ย
เนาะ เอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งครับ
ถ่ายรูป
โพดโพเนาะ พี่อีกได้ครับ พี่ โอ้ย เบิ่งแน่ครับผม
พี่ หมู่เต็มเลย
โอ้ย เห็ดสุดยอดเลยครับผม แต่ว่าเอาบ่ได้เด้อครับนี่ เน่าหมดแล้ว โอ้ย ไข่
ไข่มันกระจอก
ไข่โพด โพดโพเนาะ นี่ครับ เอ้า จิ้ม โอ้ย คุณแม่
บ่ผิดหวังเลยเด้อมัน
บ่ผิดหวังเลย เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งความอลังการของเห็ดเขาสูงครับผม ขาลายเลือดครับ แม่นเบิดแล้วเลือดเพื่อนผม เบิ่งแน่ครับผม แม่นเบิดเลยครับผม พูน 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 จุดคุณ ขึ้นไปพูน พูน
โอ้ย
โอ้ คือหมู่ใหญ่แท้ ป๊าด
ยืน
พ่ออีแม่
เห็ดเลย มันเฮ็ดจังบ่เป็นเลย
พูน
เอาบ่ได้เลย นั่น เสียดายเห็ดเด้ มาบ่ทัน
แก่เบิดเลยครับนี่ เอาบ่ได้เลยครับนี่ ปล่อยเป็นเสือเบิดเลยนี่ อู้ ฮอดยายเป็ดพู้นครับ กะตาหนึ่งคักๆเลยเหรอครับ เห็ดกลุ่มนี้ ฮอดพู้นเลยพู้น พู้น เฮ้ย เป็ดย่างไปพู้น แม่นเบิดครับ พู้น ในเงาไม้พู้น พู้น แม่นเบิดเลย
แม่จุ่ม
เนาะ
เออ
พู้นครับ เบิ่งที่พู้น
เออ
เบิ่งนี่ครับ
อู้ อันนี้ได้ ได้ ได้
ได้ พี่ พี่ พู้นเด้อ พู้น ในป่าพู้น เต็มไปเบิดพู้น พู้น
นี่บ่ได้
ป๊าด เบิ่งนี่ครับ นี่เผิ้งขาลายเลือดครับ พวกปีนขาเบิ่งนี่ครับผม นั่น นั่น เผิ้งขาลายเลือดเนาะ เนาะ นี่ครับผม
งามอยู่เด้ อู้ น้อยก็มี นั่น นั่น จี้
เก็บยะ
จี้ จี้ จี้
พู้นจี้พู้นเนาะ ใครเห็นบ่ พู้น กระเด็นไปก่อน
กำลังออกบ่ กำลังออกบ่
กำลังออกเนาะ พูด
นี่เนาะ
พูดดอกใหญ่เพิ่นครับ โอ้โห บ่ได้
โอ้ย ไข่เห็ดนะ นักเห็ด โอ้ย
อุ้ย เบิ่งครับ ยอดใหญ่ยอดหมานของมื้อนี้เนาะครับเนาะ เขาสูงเด้อครับเด้อ
สุดยอดค่ะ
พู้น มากับสองช่องคือเก่าครับ วนวัฒน์พาลุยกับอีสานบ้านนาพาลุยครับผม
บ่ผิดหวังเลยเนาะพ่อใหญ่
บ่ผิดหวังเลย เบิ่งแน่ครับ อุ้ย อีหลีอีหลอเลย
บ่แม่นสะงำเด้อจ้านี่
เขาสูง
เขาสูง
จรัสจ้ะ อย่าเข้าใจผิดเด้อจ้า
แค่เน้นตาก็จะรู้ละค่ะ ว่าเขาสูงมาเขา
ตา เขาสูงเลยครับผม นี่ตาผู้นำทางของเราตลอดเลยครับ เบิ่งแน่ โอ้ย บ่เคย
การงาน
เก็บเห็ดหมานปานนี้จักเทื่อดอกครับ เกิดมาเป็นคนเนาะ
เอาบ่หมดเนาะ
โอ้ย เอาบ่เบิดครับ มา 100 คน
กลับบ้านแล้วครับผม บ่มีอันใส่แล้ว
แม่น
เลือกเอา
เลือกเอาเลยนี่ครับ
เลือกเอาแล้ว
ถ้าแม่นเอาเบิดน่ะบ่เอามาห้ากะตากับ
มา 100 คนก็คือสิเก็บบ่เบิดดอกเห็ดบ้าน
หลายแห่ง
สุดยอดอีหลี
หลายจะได้เลือก
สุดยอดเลยมา
คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะครับ สิลงเขาแล้วครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม